สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ ดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐพุ่งไปแตะระดับ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นับว่าเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ สามสิบ ปีเลยทีเดียว หรือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ อัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นทำให้นายเจอโรม พาวเวล ประธานของเฟดออกมาแสดงท่าทีว่าเงินเฟ้อนะครับอาจจะอยู่ ในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐนานกว่าคาดนะครับ อย่างไรก็ตามทางเฟดเองนะครับ จะมีแผนการนะครับที่จะลดขนาดการทำ คิว อี ที่ทำอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนนะครับ โดยจะลดลงไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญต่อเดือนนะครับ ราคาทองคำขยับขึ้นนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญต่อออนซ์นะครับ ใน ช่วงที่ผ่านมาซึ่งเป็นผลนะครับจากการที่ราคาเงินเฟ้อดันขึ้นนะครับ ตัว ยู เอส Treasury Notes นะครับ หรือว่า พันธบัตร อายุ สอง ปีนะครับของรัฐบาลสหรัฐขยับสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ ไปอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะนี้นะครับค่าจ้างรวมทั้งเงินเดือนในสหรัฐอเมริกามีแรงกดดันนะครับที่จะสูงขึ้นเนื่องจากว่าระดับราคาสูงขึ้นนะครับ สาเหตุหลักนะครับก็มาจากนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย นโยบายทางด้านการเงินที่ผ่อนคลายของทางรัฐบาลสหรัฐ บวกกับขณะนี้นี่มีปัญหาเรื่อง supply chain นะครับวิกฤตการณ์วิกฤตการณ์ supply chain นะครับที่สินค้าต่างๆทั้งหลายไม่สามารถที่จะส่งถึงมือผู้บริโภคได้ครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไว้อย่าง Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ